ยก3ชมต่อเลย นี่เพชรดำเพชรสีนิล ลุ้นเชียร์ไปด้วยกันค่ะทุกยกทุกช็อต นี่ โอ้อาวุธหนักแรง หนักแรง อย่าเผลออย่าไผอย่ากระพริบตา โอ้43,600ครับ เพชรดำเพชรสีนิล ยก3แล้ว โอ้ มา ยก3แล้วครับ เพชรตัดเพชร เพชรดำลูกบุญมีเพชรสีนิล ป.พรพูลยิม
โอ้ต้องบอกว่าคู่นี้นี่แม่ราคานี่เบียดเลยครับ นี่ขวาไปเอาหมัดยังไม่ถึง ซ้ายมาเพชรสีนิลขวาเพชรดำโดนแค่ปลายเท้า นี่ซ้ายขวาวืด
สามยกผ่านไป ชม ชม ยกสี่ โอ้โหย โอ้โห มายกสี่ 43,600ครับ เพชรดำเพชรสีนิล โอ้ย ใครจะอึดใครจะทนวัดกันที่หัวจิตหัวใจ โอ้ เพชรดำเพชรสีนิล
เอาแล้วนิ้วโป้งมาอีกแล้ว นี่ยกสี่ยกสำคัญเพชรดำเดิน เพชรสีนิลคืนไหม อย่ารับเยอะ อย่ารับเยอะ เอาไม่รู้สึกว่าหยุดไปครับเพชรสีนิลเอา
โอ้ โอ้
เพชรดำมาแล้ว ของฝากจากบ้านโป่ง เอา หมัด เอาศอกขึ้นหมัดมา วัดกันไปเลยครับเดี๋ยวได้เหตุครับเอาแล้ว ศอกเพชรสีนิลเอาตั้งมาโอ้โห
โอ้ย
เอา ไม่โดนแล้วโดนเหมือนกันเพชรดำเอาโดนเขาเอา
มีน้องขา
พระเจ้าจอร์จ
โอ้โดนกับโดนนะครับ
เกิดอะไรขึ้นที่วัดกง
โอ้โห
เอา นี่
โอ้
ใต้ตาม
ย
ซ้ายของเพชรดำนี่ลีลีแล้ว
เอา
โดนอะไรกันมา เอา หัวใจใหญ่กว่าตับครับ ศอก โอ้ต้องบอกว่าเร่งจนหมดเหมือนกันครับ นี่เข้าด้านหลังเข้าด้านหลัง นี่ ปั๊บปั๊บที่สี่แฟน
โอ้สี่ยกใหญ่ๆผ่านไป
เอ้ยพี่น้อง
โอ้ยมานี่เป็นยังได้เป็นยังได้ เอาอีหลีตัวนี้ คุณหมอเราใจดีเราก็แจกอย่างเดียว ยกสุดท้ายครับ เพชรดำเพชรสีนิล ยกสุดท้ายครับ มา 43,600อีกแล้ว
อ๋อ
โอ้เป็นละลอกละลอกอีกแล้ว
นี่ยกห้าจะมีการพลิกล็อกอีกไหม
โอ้ย ยัง โอ้โหใส่กันตั้งแต่ยกแรกเลย
มาไหมขึ้นใหม่
ใส่กันตั้งแต่ยกแรกจนยกสุดท้ายตัวนี้ โอ้ย กินหยังมาเนี่ยเนาะนี่นักมวยเฮานี่เจนี่เลยทั้งเพศที่นี่ทั้งสองชายนี่เพชรดำเพชรสีนิล ยังไงก็ประทับใจละค่ะยังไงก็ชื่นชมละไม่ว่าใครแพ้หรือใครชนะนะครับเพราะว่าสู้กันแบบสุดยอดเลยหัวจิตหัวใจไม่ว่าจะเป็นเพชรดำหรือว่าเพชรสีนิลนะคะ ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดเลย
ยกสี่นี่ก็จากเพชรสีนิลจะไปแหล่ไม่ไปแหล่ พลิกสถานการณ์ขึ้นมาได้ นี่ยกห้าก็เลยสบายใจหน่อย นะ แต่มันไม่แน่ครับมันมวยตราบใดที่เสียงระฆังยกสุดท้ายยังไม่ดัง
ยังยังยัง ยัง ก็ถือว่าทำหน้าที่ ยอดเยี่ยมทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นเพชรดำหรือว่าเพชรสีนิลนะ
เพชรกาดำให้มาเพิ่มอีก 2,000 เพชรกาดำ
ยกสุดท้ายครับยกสุดท้าย สุดท้ายจ้า โอ้มิตรภาพที่ดีต่อกันนั่นคือหน้าที่นะคะชื่นชมทั้งนักมวยและก็ทีมงานทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สู้กันถึง หัวจิตหัวใจเลยอาชูมือค่ะยินดีด้วยเพชรศรีนิล ป.พรพูลยิมให้กำลัง